กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน Raw เนี่ยก็จะมีการมาของจอห์นซีนาการเซ็นสัญญาชิงแชมป์โลกหญิงแล้วก็การชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยจอห์นซีนา จอห์นซีนาบอกว่าเมื่อคนเรามีรากฐานที่มั่นคงในชีวิตพวกเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องมองหาการยอมรับจากคนอื่นพวกนายทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันง่ายสำหรับฉันเหลือเกินเห็นไหมว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาฉันเป็นเหยื่อเข้าใจไหม ฉันเป็นเหยื่อของความสัมพันธ์ที่เฮงซวยนี่พวกแกหมดเวลาพูดไปแล้วในตอนที่พวกแกมีเวลาพูดพวกแกทำอะไรกับมันพวกแกก็แค่พูดจาเสียดสีพวกแกก็แค่ทำร้ายฉันสิ่งเดียวที่พวกแกทำก็คือการกลั่นแกล้งฉันและให้ฉันกลายเป็นหุ่นเชิดของพวกแกคาดหวังให้ฉันทำมันด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าแต่ว่าพอกันทีฉันไม่ใช่ babyface ฉันไม่ใช่ heel ฉันเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งและพวกแกเนี่ยปฏิบัติต่อฉันได้แย่มากๆพวกแกมันเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดและมันก็เป็นเสียงเดิมๆเป็นแบบนี้มาตลอด ยี่สิบห้า ปีตั้งแต่วันแรกที่ฉันเข้ามาใน wwe พวกแกก็ตะโกนใส่หน้าฉันว่าพวกแกเนี่ยเกลียดฉันขนาดไหนใช่เลยมันเป็นช่วงเวลาของความอับอายช่วงเวลาของความขายหน้าเหมือนตอนนี้เลยพวกแกทำให้ฉันรู้ว่าฉันไม่คู่ควรกับความสนใจของพวกแกแล้วฉันทำยังไงฉันออกไปเปลี่ยนตัวเองหวังว่าพวกแกจะชอบฉันขึ้นมาสักนิดและมันได้ผลอยู่แค่แป๊บเดียวและมันก็ยังไม่พอฉันทำงานหนักเหมือนที่ฉันเคยทำมาตลอดฉันชนะชนะชนะแล้วก็ชนะฉันชนะเยอะมากๆแล้วพวกแกก็เกลียดมันมันก็ยังไม่พอสำหรับพวกแกอีกฉันเลยใช้เวลาสิบปีในชีวิตพยายามแจกจ่ายทุกสิ่งเท่าที่ฉันทำได้แต่มันก็ยังไม่พอสำหรับพวกแกและในช่วงเวลาสุดท้ายของฉันฉันจะทำอะไรได้อีกฉันก็จากไปไง พอฉันบอกว่าจะจากไปพวกนายก็เปลี่ยนจากการหุบปากเป็นเฮลั่นฉันบอกว่าฉันจะเลิกปล้ำฉันจะ retire แบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนฉันจะเดินไปจากที่นี่จริงๆตอนสิ้นปีนี้ฉันพยายามเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อให้เข้ากันกับพวกแกได้ฉันพยายามทำอะไรดีๆให้กับพวกแกอีกครั้งและพวกแกก็ทำมันพังเหมือนที่พวกแกทำทุกอย่างพัง เพราะว่าพวกแกเนี่ยเป็นแบบนี้มาตลอดแค่สองวินาทีสามวินาทีมันไม่เคยพอพวกแกพิสูจน์สิ่งที่ฉันพูดด้วยลมหายใจของพวกแกพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าฉันทำอะไรก็ไม่เคยเพียงพอสำหรับพวกแกและพวกแกควรหัดละอายซะบ้างอย่างเดียวที่พวกแกทำก็คือการเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปพวกแกไม่เคยสนใจอะไรนอกจากตัวเองฉันยอมสละตัวเองเพื่อเลือกทางเดินที่สำคัญที่สุดในชีวิตแต่พวกแกคิดอะไรบ้างล่ะพวกแกคิดแค่ว่าพวกแกจะได้อะไรจากเรื่องนี้ จอห์นซีน่ามาที่เมืองของแก พวกแกจะได้อะไร เรื่องนี้ติดเทรนด์ พวกแกจะได้อะไร ไม่มีหมาตัวไหนสักตัวที่ถามว่าจอห์นซีน่ารู้สึกยังไง ไม่มีเลยสักคน มีแต่พวกแกจะได้อะไร พวกแกจะเอาอะไร พวกแกอยากได้อะไร พวกแกจะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าพวกแกไม่สมควรได้รับอะไรสักอย่าง พวกแกจะไม่ได้ลุคใหม่ เพราะฉันแต่งตัวแบบนี้มาตลอด ฉันไม่ได้แต่งตัวตามพวกแกไอ้พวกหน้าโง่ พวกแกจะไม่ได้เพลงใหม่ เพราะเสียงของฉันอยู่ในเพลงนั้น และเวลาของพวกแกเนี่ยกำลังจะหมดลงแล้ว ส่วนเวลาของฉันเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นขึ้น สิ่งเดียวที่พวกแกต้องทำก็คือส่องกระจกดูตัวเองให้ดี ว่าพวกแกปฏิบัติกับฉันแย่ขนาดไหนตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา พวกแกอยากจะตะโกนชื่อโคดี้เหรอ แน่นอนมันเป็นของเล่นใหม่ของพวกแก เพราะพวกแกกำลังจะโยนของเก่าทิ้ง ทุกคำที่พวกแกพูดมาพิสูจน์ว่าฉันพูดถูก พวกแกทุกคนมันแย่ ทุกคนในห้องนี้เลยไม่มีใครหนีพ้นไม่มีใครซ่อนตัวได้ โดยเฉพาะผู้ที่ฉันเห็นชัดจากฝูงชน ใช่ พวกแกนั่นแหละ ไอ้พวกคนที่อยู่แถวหน้าที่ใส่เสื้อของฉัน ไอ้พวกที่เสนอหน้ามาบอกว่าจะสนับสนุนฉัน ได้ยินใช่ไหมไอ้พวกที่ตะโกนว่าซีน่า suck ไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นพวกระยำขนาดไหน แต่ฉันจะบอกให้ว่าไอ้พวกที่ตะโกน Let go ซีน่าเนี่ยมันก็สารเลวไม่ต่างกัน พวกนายมาบอกว่าจะสนับสนุนฉัน แล้วพวกแกทำอะไรเพื่อฉันบ้าง พวกแกทำอะไรให้ฉันบ้าง ไม่มี พวกแกก็ขโมยของไปจากฉันเท่านั้น พวกแกขโมยช่วงเวลาส่วนตัวของฉัน พวกแกขโมยช่วงเวลาของฉัน พวกแกทำให้ฉันเป็นของเล่นของพวกแก พวกแกเอาฉันไปเป็นมุกตลกไอ้จอห์นซีน่าล่องหนโง่เง่านั่นมาตลอด สิบห้า ปี แล้วพวกแกก็ยังคิดว่ามันตลกอยู่ มันไม่ตลกสักนิด มันน่าสมเพช พวกแกทุกคนมันน่าสมเพช รับไม่ได้หรือไง ความจริงมันเจ็บปวดใช่ไหมล่ะ พวกแกไม่ได้ใส่เสื้อของฉันเพื่อสนับสนุนฉัน พวกแกใส่มันเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี พวกแกใส่คำว่า hustle loyalty respect แต่ฉันเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามคำนั้นทุกวัน พวกแกคิดว่าสามารถซื้อคำว่า never give up ได้จริงๆเหรอ ฉันนี่แหละคือความหมายของการไม่ยอมแพ้ และทุกๆคนก็รู้ดี พวกแกไม่ได้สนับสนุนฉันหรอก ที่พวกแกทำก็คือใช้ฉันเป็นข้ออ้างในการใช้ชีวิตที่ล้มเหลวของพวกแก เพราะสิ่งเดียวที่พวกแกทำมาตลอด ยี่สิบห้า ปีก็คือนั่งอยู่ตรงนั้น และดูฉันเป็นยอดมนุษย์ แต่เรื่องนี้จะไม่มีอีกต่อไป นี่คือความสัมพันธ์ที่เฮงซวย พวกนายรับไม่ได้ก็แล้วแต่ แต่พวกแกจงฟังไว้ให้ดี ฉันหมดความอดทนกับพวกแกแล้ว ฉันหมดความอดทนกับพวกแกทุกคน ไม่ว่าพวกแกจะรักฉันหรือเกลียดฉันไม่ต้องมาเสือก ฉันไม่ต้องการพวกแกอีกต่อไป ฉันไม่แคร์พวกแกอีกต่อไป พวกแกไม่มีความหมายอะไรกับฉัน และนี่คือความจริง ไม่ว่าแกจะส่งเสียงดังแค่ไหน ไม่ว่าพวกแกจะทำอะไร พวกแกรู้ว่าฉันพูดถูก และรู้ว่าพวกแกทุกคนน่ะเป็นคนผิด โคดี้โรดเปิดตัวออกมานะครับ โคดี้โรดบอกว่า ผมว่าทุกคนที่นี่เนี่ยพร้อมจะฟังคุณนะ แม้แต่ผมเองก็ด้วย ถ้าผมเข้าใจถูกจากที่คุณพูดมาเมื่อกี้ พวกเขาอาจจะปฏิบัติกับคุณแย่ที่สุดก็จริง แต่พวกเขาก็เคยมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณตลอด ยี่สิบห้า ปีเหมือนกัน พวกเขาทำแบบนั้นเพราะว่าคุณพิเศษ พวกเขาทำแบบนั้นเพราะว่าคุณรับมันไหว พวกเขาทำแบบนั้นเพราะคุณคือคนที่แบกรับได้ทุกสิ่งทุกอย่าง จอห์นซีน่าบอกว่า ฟังนะไอ้หนู โคดี้โรดบอกว่า หยุดเลย และฉันไม่ใช่ไอ้หนู ฉันคือ WWE Champion ให้ฉันถามหน่อย นายเป็นใครกันแน่ ไอคนที่อยู่บนเสื้อตัวนี้หายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาย ฉันตื่นเต้นแทบบ้าที่จะได้เจอกับจอห์นซีน่าแบบตัวต่อตัวทุกๆ สัปดาห์ แต่นี่มันอะไรกันวะ ไอ้ขี้แพ้อย่างนายมันเป็นตัวอะไรกันแน่ ฟังให้ดีนะ ไอ้ขี้แพ้คนนี้จะไม่ต้องโผล่มาในเรสเซิลมาเนีย เพราะว่าถ้ามันมา ฉันจะกระทืบมัน ฉันจะเหยียบมันให้จมตีน เพราะฉันเนี่ยรับหมัดที่ดีที่สุดของมันมาแล้ว และไม่ใช่แค่นั้น ฉันจะทำให้มัน retire ก่อนเวลา ไปหาตัวจอห์นซีน่าคนเดิมกลับมา เพราะใน WrestleMania สี่สิบเอ็ด ฉันจะปล้ำกับเขาไม่ใช่ไอ้ขี้แพ้ขี้บ่นคนนี้ ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ แมตช์แบบไม่มีกติกาลูวิกไคเซอร์เจอกับเพนตาตัวแมตช์โอเคนะครับ ตัวแมตช์เนี่ยมันเต็มไปด้วย energy ที่ดี การใส่ท่ามันดูเต็มที่คล่องแคล่วว่องไว การเล่าเรื่องในเรื่องของความกลัวครับก็ทำได้ค่อนข้างโอเค สิ่งที่น่าเสียดายก็คือ ด้วยความที่มันเป็นแมตช์ไม่มีกติกาครับ แต่ว่ามันมีการเอาเก้าอี้มาตีกัน สองสาม ทีเองตลอดทั้งแมตช์มันก็เลยค่อนข้างน่าเสียดายในกฎกติกานี้นะครับ แถมช่วงลุ้นจริงๆก็มีน้อยมาก ตอนจบครับเพนต้าใส่ Penta Driver กดนับสามเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับเพนต้าบอกว่าเขาเนี่ยอยากชิงแชมป์อินเตอร์ ตัดภาพมาที่ LWO เข้ามาหา American Made นะครับ LWO บอกว่าบอกมาว่าไอ้ Master Gable อยู่ที่ไหน American Made บอกว่า พวกฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน พวกเรามาที่นี่เพื่อ cheer up ไอวี่ไนแต่ถึงจะรู้พวกฉันก็ไม่บอกพวกนายหรอกเว้ย LWO บอกว่า งั้นถ้าพวกนายเจอมันบอกมันว่ามันจะต้องชดใช้เรื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พวกนายคงคิดว่าฉันโง่มากสินะ เรื่องนี้เนี่ยจะต้องมีคนชดใช้ และพวกนายจะต้องโดนดีคืนนี้บนเวที ตัดภาพมาที่ Judgment Day นะครับลีมอร์แกนบอกว่า ฟิน นายมาพอดีเลย ฉันขอให้นายโชคดีกับการชิงแชมป์ในคืนนี้นะ ฟินบาเลอร์บอกว่า โอ้ ขอบคุณมากเลย และฉันเนี่ยขอให้พวกเธอจัดการแมตช์ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม เจดคาเกลไม่มีทางรับมือลีมอร์แกนได้แน่นอน คอนดอมเข้ามาในฉากนะครับ ฟินบาเลอร์บอกว่า ว้าว เป็นไงไอ้น้องรัก ฉันอยากจะบอกจากใจเลยว่า ฉันขอบใจนายมากที่นายหาโอกาสมาให้ฉันในคืนนี้ คอนดอมบอกว่า ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ Judgment Day กลับมายิ่งใหญ่ แต่งี้นะ ฉันไปคุยกับบางคนมา ตั้งแต่พวกเราเนี่ยเสีย เจ ดี ไป พวกเราก็เสียกำลังหลัก ฉันเลยไปคุยกับบางคนมา ฉันคิดว่ามันคงจะดี ถ้าเราเอาเพนต้าเข้ากลุ่ม ฟินบาเลอร์บอกว่า ไอชิบหาย พูดให้เข้าใจตรงกันเลยนะ หลังจากทุกสิ่งที่พวกเราทำกันมา นายไปคุยกับคนอื่นๆ ลับหลังฉันกันเหรอ และนายจะให้แพนต้าเข้ากลุ่มเนี่ยนะ ไอคนที่อยากได้แชมป์อินเตอร์ของฉันเนี่ยนะ รู้ไหมดอม นายมันนางงูพิษ ตัดภาพมาคู่สองครับ ไอวี่ไนเจอกับดาโคตะไค ตัวแมตช์โอเคนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่ทุกคน มันไปที่การกลับมาของแชดเกเบิลซะมากกว่า แล้วก็การออกมาเอาคืนของทาง LWO ตัวแมตช์มันก็เลยไม่ได้มีอะไรให้ลุ้น ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนุกสักเท่าไหร่นะครับ ตอนจบดาโคตะไคใส่ จี ที เค กดนับสามเอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่การเซ็นสัญญาของอิโอสกายกับเบียนกาเบแลครับอดัมเพียสบอกว่าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีได้เวลาทำเรื่องนี้ให้เป็นทางการแล้วกับแมตช์ชิงแชมป์ Women World Champion ที่ WrestleMania ระหว่างผู้ท้าชิงเบียนกาเบแลและแชมป์โลกหญิงของพวกคุณอิโอสกายพวกคุณรู้กฎอยู่แล้วแค่สองลายเซ็นบนสัญญาแมตช์นี้จะเป็นทางการและเวทีนี้จะเป็นของพวกคุณ อิโอสกายบอกว่าเบียนกาเธอจะไม่ดูถูกฉันอีกต่อไปเลียก็จะไม่ดูถูกฉันอีกต่อไปไม่มีใครดูถูกฉันได้อีกต่อไปเพราะฉันคือแชมป์โลกหญิงและหลังจากจบ WrestleMania ฉันก็ยังคงเป็นแชมป์โลกหญิงอยู่เหมือนเดิม อิโอสกายเซ็นสัญญานะครับแล้วเบียนกาเบแลก็บอกว่าอิโอ ฉันให้ความเคารพเธอเสมอนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันปล่อยผ่านไปเพราะว่ามันเป็นความผิดของฉันเองแต่คราวนี้ฉันจะบอกกับเธอแบบเดียวกับที่ฉันบอกเลียถ้าเธอคิดว่าเธอจะมาทำร้ายฉันได้อีกครั้งแล้วฉันจะไม่ตอบโต้นั่นหมายความว่าเธอไม่รู้จักฉันเลยเธอไม่เคยรู้จักฉันใน WrestleMania เธอจะได้รู้แน่ๆว่าฉันคือใครฉันคือเบียนกาเบแลและฉันคือ เอ เอส ที ของ wwe และฉันจะเป็นแชมป์โลกหญิงคนใหม่ ลีอาริบลีเปิดตัวออกมานะครับลีอาบอกว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่นะคำถามก็คือพวกเธอมาทำอะไรที่นี่มากกว่าเพราะว่าอีโอเนี่ยตบหน้าฉันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและฉันไม่ใช่ผู้ที่จะนั่งอยู่เฉยๆปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนกับเบียนกาเพราะเธอเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะออกมายุ่งกับแมตช์ชิงแชมป์ของฉันแต่เธอก็โผล่มาใช่ไหมงั้นฉันจะทำแบบเธอบ้างวันนี้เนี่ยฉันแค่ออกมาดูพวกเธอเซ็นสัญญา เบียนกาเบแลบอกว่า แค่มาดูงั้นเหรองั้นเธอก็คงได้แต่นั่งดูใน WrestleMania ด้วยแหละเพราะในเมื่อเธอมายุ่งกับเรื่องของฉันแล้วฉันจะจัดการเรื่องของเธอเดี๋ยวนี้เลยฉันเบื่อขี้หน้าเธอเต็มที่ลีอาริบลีอัดทั้งสองคนนะครับก่อนที่จะเซ็นสัญญาชิงแชมป์เป็นคนที่สาม แต่ภาพมาที่เจอูโซครับเจอูโซบอกว่า main event เจอูโซมาถึงเมืองของพวกนายแล้ว ยีดพวกคุณพร้อมแล้วหรือยังพักหลังๆมานี้เนี่ยฉันไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่สมองของฉันเล่นตลกกับฉันเองแต่รู้ไหมฉันบินข้ามโลกมาที่นี่เพื่ออัดใครสักคนให้เละและคนคนนั้นในคืนนี้ก็คือออสตินเทอรี่แต่ไม่ใช่แค่นั้นเพราะใน WrestleMania มันจะเป็นฉันกับกุนเทอร์และเมื่อถึงตอนนั้นฉันจะทำให้โลกต้องช็อกฉันจะเป็น World Heavyweight Champion คนใหม่งั้นขอเลยนะอูสเปิดเพลงของฉันเดี๋ยวนี้ ตัดภาพมาคู่สามครับเจอูโซเจอกับออสตินเทอรี่ตัวแมตช์ไม่มีอะไรเลยครับทุกคนเจอูโซเข้ามาโดนต่อย สองสาม ทีแล้วก็จบด้วย crossbody เอ่อ <coughs> จบด้วย spear ครับกดนับสามเอาชนะไปได้หลังจบแมตช์ครับกุนเทอร์มาพยายามลอบทำร้ายแต่ว่าก็โดนสวนกลับไป ตัดภาพมาที่เกสันวอลเลอร์ครับท้าเจอเจอูโซแบบ tag team ในสัปดาห์หน้า ตัดภาพมาที่ลีอาริบลีครับอยากชิงแชมป์ด้วยอีกคนแต่ว่าระหว่างคุยเนี่ยเบียนกาเบแลก็เข้ามาอัดซะก่อนก่อนที่อิโอสกายเนี่ยจะเข้ามาอัดด้วยอีกคนหนึ่ง ตัดภาพมาคู่สี่ครับอเมริกันเมดเจอกับ แอล ดับเบิลยู โอ ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับเราชอบที่มันโชว์จุดเด่นของทั้งสองฝ่ายได้อย่างดีมากๆทั้งในด้านของอเมริกันเมดที่มีพละกำลังมากมายที่ใส่แต่ละท่าได้มีความน่าสนใจพอสมควรส่วนในด้านของ แอล ดับเบิลยู โอ ครับก็มีความเร็วและประสบการณ์ที่เหนือกว่าจึงแก้ท่าได้ในหลายๆจังหวะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆตอนจบครับเรมิซิโอใส่ six one nine กดนับสามเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับนักมวยปล้ำหน้ากากเข้ามาเล่นงาน แอล ดับเบิลยู โอ อีกรอบหนึ่ง แต่ภาพมาที่เซธโรลลินเปิดตัวมาครับ เซธโรลลินบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ Monday Night Rollins ฟังจากเสียงของพวกคุณแล้วดูเหมือนว่าจะรู้แล้วสินะ แต่ถ้ายังไม่รู้ ฉันคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเซธ freaking Rollins โอ้โห ตอนแรกเนี่ยฉันตั้งใจจะออกมาโมโหแบบสุดๆเลย แต่พอได้ยินเสียงพวกคุณร้องเพลงฉันแบบนี้ บอกตรงๆมันยากที่จะโกรธ ขอบคุณทุกคนมาก มันสุดยอดไปเลย เอาล่ะเอาล่ะฉันรู้ พวกคุณอยากให้ฉันพูดถึง ซี เอ็ม พัง แต่ก่อนอื่นเรามาพูดถึงโรมันเรนกันก่อนดีกว่า พวกคุณเห็นภาพอย่างชัดเจนแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉันโมโหไหมที่โรมันเรนเล่นงานฉันเพื่อแก้แค้น ไม่เลย เพราะถ้าเป็นฉัน ฉันก็ทำเหมือนกัน แต่ปัญหาก็คือ ต่อให้มันผ่านไปหลายปี มีที่ปรึกษาอย่างพอลเฮแมนกระซิบอยู่ข้างหู โรมันเรนก็ยังคิดแผนเองไม่ได้อยู่ดี เขายังต้องการนักวางแผนอย่างที่ฉันมาทำแผนให้ตลอด เขาคิดแผนมาหมดแล้ว เวลาที่ใช่ สถานที่ใช่ ช่วงเวลาที่ใช่ ยกเว้นแค่เรื่องเดียว นั่นคือชายที่พวกคุณเพิ่งตะโกนชื่อเมื่อกี้นี้ ไอ้ขี้แพ้ที่โชคดีที่สุดในโลกใบนี้ เพราะถ้าฉันมีเวลาอีกแค่ไม่กี่วินาทีในกรงเหล็กนั่น กับ ซี เอ็ม พัง ฉันคงทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคนทั่วโลกได้แน่ๆ ฉันจะกระทืบหัวมันทะลุเวทีดับฝัน WrestleMania ของมัน ฉันจะกำจัดปัญหาอย่าง ซี เอ็ม พังให้กับพวกเราทุกคน รวมถึงโรมันเรนด้วย แต่ตอนนี้ก็เหมือนสมัยก่อนเป๊ะ ฉันต้องมาเก็บกวาดปัญหาที่โรมันเรนเป็นคนก่อ และไม่ต้องห่วง โอ ที ซี ฉันจะจัดการนายระหว่างทางด้วยแน่นอน และพอดีพอดีว่าคนโปรดของฉันอย่าง ซี เอ็ม พังและโรมันเรนเนี่ยจะมาอยู่ที่เดียวกัน เวลาเดียวกันในวันศุกร์นี้ที่ smackdown ฉันหวังว่าฉันจะไปอยู่ที่นั่น แต่ก็นะ ทำไมฉันต้องปล่อยให้พวกมันสนุกกันอยู่สองคนล่ะ บางทีเนี่ยฉันอาจจะบินไปอิตาลีสักหน่อย บางทีฉันอาจจะไปที่ smackdown เข้าไปยืนคั่นระหว่างสองคนนั้น พวกคุณคิดว่าไง แต่นั่นก็คือเรื่องของวันศุกร์ วันนี้มันวันจันทร์ และคืนนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับวันศุกร์ คืนนี้มันเกี่ยวกับพวกคุณทุกคน เพราะว่าพวกคุณมันสุดยอดมากจริงๆ ร้องเพลงให้ฉันตลอดทั้งคืน และฉันไม่อยากให้พวกคุณหยุด เพราะว่าคืนนี้พวกเรายังมีแมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลในคู่เอก งั้นให้ฉันได้ฟังเสียงของพวกคุณ ร้องเพลงของฉันให้ดังที่สุด และเราเข้าสู่คู่เอกของคืนนี้กันเลย Let's go แต่ภาพมาที่ เอ เจ Styles นะครับ ถูกสัมภาษณ์เรื่องโลแกนพอล เอ เจ Styles บอกว่า แน่นอน ฉันไม่ลืมหรอก โลแกนพอลเนี่ยไม่สมควรที่จะอยู่ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ตั้งแต่แรก เขาไม่ได้ผ่านความยากลำบากมาเหมือนกับพวกเรา เขาไม่ได้ไต่เต้าขึ้นมาจากข้างล่าง เขาแค่ใช้ชื่อเสียงของตัวเองเข้ามาแทรกระหว่างทาง แล้วพวกเราล่ะ พวกเราที่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่ออุตสาหกรรมนี้ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย คาเรนคอนเข้ามาในฉากนะครับ คาเรนคอนบอกว่า ใจเย็นก่อนนะ เอ เจ บางทีนายอาจจะไม่ได้โกรธโลแกนพอลก็ได้ บางทีนายอาจจะโกรธตัวเองก็ได้นะ เอ เจ นายใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะเข้าสู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี สิบหก ปีเหรอ อ๋อ สิบเจ็ด ปี แต่โลแกนพอลมันไม่ต้องใช้ถึง สิบเจ็ด ปีนะ นายจะยอมให้เด็กนั่นมาลูบคมและประสบความสำเร็จแทนนายเหรอ เอ เจ Styles บอกว่า อยากจะพูดอะไรก็พูดไป นายเป่าหัวฉันไม่ได้หรอก ตัดภาพมาคู่ ห้า ครับ ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลบอนเบเกอร์เจอกับฟินบาเลอร์ ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับทุกคน คือมันมีเหตุผลว่าทำไม สอง คนนี้เนี่ยมันถึงสู้กันได้อย่างสูสี ฟินบาเลอร์ได้ใส่ท่าใหญ่นอกเวทีตั้งแต่เริ่มและสร้างความได้เปรียบเกือบจะตลอดทั้งแมตช์นะครับ แม้จะมีช่วงที่เสียเปรียบอยู่บ้าง แต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็ยังพลิกกลับมาได้ทำให้เห็นถึงความสูสีได้เป็นอย่างดี เพราะหลักของความพ่ายแพ้นะครับก็คือการพยายามเข้ามาช่วยของคอนดอมนี่แหละทำให้ฟินบาเลอร์แพ้ไปในท้ายที่สุด ตอนจบครับบอนเบเกอร์ใส่ spear กดนับ สาม เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับจัสเมนเดย์เข้ามารุมกระทืบบอนเบเกอร์ก่อนที่เพนต้าเนี่ยจะออกมาช่วย สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ เหตุการณ์แรกเพนต้าอยากชิงแชมป์อินเตอร์ เหตุการณ์ที่ สอง ครับลีอาริบลีเนี่ยมาแย่งเซ็นสัญญาชิงแชมป์ เหตุการณ์ที่ สาม เกสันวอลเลอร์ท้าเจอเจอูโซแบบแท็กทีมสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่ สี่ นักมวยปล้ำหน้ากากเข้ามาเล่นงาน แอล ดับเบิลยู โอ เหตุการณ์ที่ ห้า เซธโรลลินจะไปที่ smackdown เพื่อเจอกับโรมันเรนและ ซี เอ็ม พัง สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกแมตช์แบบไม่มีกติกาลูวิกไคเซอร์เจอกับเพนต้า เพนต้าสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สอง ไอวี่ไนเจอกับดาโคตะไค ดาโคตะไคสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สาม เจอูโซเจอกับออสตินธีรี เจอูโซสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สี่ อเมริกันเมดเจอกับ แอล ดับเบิลยู โอ แอล ดับเบิลยู โอ สามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ ห้า ครับ ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล บอนเบเกอร์เจอกับฟินบาเลอร์ บอนเบเกอร์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับก็ถือว่าไม่แย่นะทุกคนถึงแม้ไอตัวแมตช์แบบไม่มีกฎกติกาเนี่ยมันจะใช้ของน้อยไปสักหน่อย แต่ตัวแมตช์มันก็ไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้นครับ มันยังคงมีความสนุกให้เรา enjoy กับมันได้ ในด้านของแมตช์แท็กทีมครับก็ถือว่าทำได้ดี มันมีจังหวะที่ตื่นตาตื่นใจอยู่บ้างอะแม้ว่ามันจะดูติดขัดไปสักหน่อยนะครับส่วนในคู่เอกเราก็มองว่ามันทำหน้าที่ของมันได้ค่อนข้างครบ ตัวแมตช์ที่ดีเล่าเรื่องได้ครบ ต่อเนื้อเรื่องกันทั้งสองฝั่ง ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคนะครับแต่ว่าที่ไม่โอเคก็คือแมตช์ของเจอูโซทุกคนที่มันสั้นไม่สนุกแล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมเนื้อเรื่องอะไรเลย ในด้านของเนื้อเรื่องครับไหนๆก็พูดถึงเจอูโซไปแล้วพูดต่อเลยก็แล้วกัน ต้องบอกว่าตอนนี้ครับเนื้อเรื่องของเจอูโซเนี่ยแม่งน่าสับสนมากๆทุกคน เพราะมันขัดกับทุกอย่างที่เขาพยายามทำมาในตอนแรกอะในช่วงแรกเนี่ยเขาพยายามขายความเป็น underdog หรือว่าเป็นมวยรองของเจอูโซซึ่งทำให้เจ้าตัวเนี่ยต่อสู้อย่างยากลำบาก ต่อสู้กับกระแสที่สวนทางบิวอัพให้เป็นคนใจสู้มากๆคนหนึ่ง แต่วันนี้ครับแม่งมา spear ทีเดียวชนะ แถมอัดกุนเทอร์จนหนีไปอีก ตอนนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าไม่มีใครมองเจอูโซเป็น underdog อีกต่อไปอ่ะ เพราะว่าแบบแม่งเก่งมากเนื้อออกป้ามาถึง crossbody โทษครับ spear ทีเดียวชนะไปเลย แถมกระโดดติดเชือกมาเป็นของแถมตอนท้ายอีกต่างหาก คือเราเข้าใจแหละว่ามันเป็นอุบัติเหตุไม่ได้มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ แต่มันก็ย้อนกลับมาว่าเจอูโซมึงเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะ ซึ่งพอเทียบกับแมตช์ของกุนเทอร์ล่าสุดนะครับ ที่ปล้ำออกมาได้สูสีกับนักมวยปล้ำที่มาจาก เอ็น เอ็กซ์ ที นักมวยปล้ำที่ตัวเล็กกว่า แต่ว่ากุนเทอร์ก็ยังดูเสียเปรียบในหลายๆด้าน แต่ว่าแมตช์นั้นเนี่ยกลับออกมาดูดีแล้วก็สนุกมากๆนะครับแมตช์มาสนุกอะมันทำให้เราอยากดูกุนเทอร์ต่อไป ในขณะเดียวกันครับทางด้านของเจอูโซคือแม่งออกมา spear ทีเดียวชนะ แมตช์แม่งไม่สนุกอะและที่สำคัญคือกูยังไม่เชื่ออีกต่างหากว่าแม่งเก่งจริงๆ เพราะแม่งมาตกเชือกตอนท้ายนี่แหละ ซึ่งมันน่าเสียดายมากจริงๆนะครับที่การบิวอัพในตอนนี้เนี่ยมันออกมาแย่มากๆ คือถ้าจะถึงขนาดให้เซมิเซนเนี่ยออกจาก WrestleMania เพื่อให้เจอูโซใช้ moment ของเซมิเซนด้วยความใจสู้ในการต่อสู้ต่อไป ก็ช่วยดันให้มันเป็นแนวนั้นจริงๆจังๆหน่อยเถอะ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ผิดนะเว้ยถ้าจะพยายามดันเจอูโซไปให้มันเป็น segment เหมือนกับของเซมิเซนแต่ว่ามันควรจะดันเนื้อเรื่องแบบนั้นจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยก็อยากใช้ moment นี้แต่ก็กลัวเจอูโซแม่งดูอ่อนเกินไปไม่อยากให้กุนเทอร์แม่งเก่งก็เลยต้องให้สูสีกับคนนั้นหน่อยสูสีกับคนนี้หน่อยสเกลพลังแม่งแตกต่างแม่งเละเทะไปหมดตอนนี้เรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องของเจอูโซในการชิงแชมป์โลกครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องมันสลับไปสลับมาเหมือนกระแสของโซเชียลไม่ดีแม่งก็เปลี่ยนพออันนี้ยังไม่ดีแม่งก็เปลี่ยนอีกแม่งก็วนๆๆไปเรื่อยๆทำให้เรารู้สึกว่า point ของมันจริงๆเนี่ยไม่ได้ถูกนำเสนอออกมา ส่วนในด้านของเรียริบลี่ครับที่อยู่ๆก็ออกมาเซ็นสัญญาแบบงงๆคือก็นั่นแหละครับทุกคนเขาพยายามบิวอัพไปสู่แมตช์แบบสามเศร้านะซึ่งเราก็มองว่ามันก็ดีนะครับอย่างน้อยเนี่ยเนื้อเรื่องในแชมป์โลกหญิงก็ยังมีอะไรให้น่าดูน่าติดตามกันบ้างแต่แบบเอาจริงๆนะผมรู้สึกว่ามันแปลกๆไปหน่อยวะทุกคนคือแบบสัญญามันเป็นสัญญาแบบหนึ่งต่อหนึ่งอะนึกออกปะแล้วมึงมาเซ็นชื่อตัวเองลงไปแบบนี้ก็ได้เหรอวะเอาจริงๆเนี่ยมันยังไม่ถือว่าเป็นการชิงแชมป์หรอกทุกคนเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยอดัมเพียสเองก็ปฏิเสธนะครับที่จะให้เรียริบลี่ชิงแชมป์เหมือนกันเราคิดว่ามันต้องมีเรื่องราวกันอีกหน่อยนะครับที่จะยอมรับการชิงแชมป์กันแบบสามเศร้าเพราะว่าถ้าเราดูกันตั้งแต่แรกนะครับการตีกันของสามคนนี้เนี่ยมันแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ว่านะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยการโดนผลักหน้าของอิโอแม่งก็ยังน่ารักเหมือนเดิม ส่วนในด้านของเจอูโซครับที่จะเจอกับเอทาวดาวอันเดอร์สัปดาห์หน้าคือแบบตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรายังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าคู่ tag team ของเขาเนี่ยจะเป็นใครถ้าเอาแบบสิ้นคิดเลยเนี่ยก็คงเป็นจิมมี่อูโซแหละที่จะกลับมา tag team กันอีกรอบนึงเพื่อเรียกกระแสกลับมาแต่ถ้าเอาจริงๆนะครับถ้ามันเป็นจิมมี่นะเราไม่คิดว่ามันน่าจะเรียกกระแสได้ขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่าต่อให้มันกลับมาเป็นอูโซเป็น tag team เหมือนเดิมแล้วก็เราก็เฉยๆอ่ะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรนะครับหรือว่าอีกคนหนึ่งที่อาจจะมาก็เป็นเซมิเซนก็ได้นะครับเพราะว่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนรักของเจเหมือนกันเราคิดว่าถ้าเซมิเซนกลับมาเนี่ยอาจจะพอเรียกเสียงเชียร์จากคนดูได้บ้าง ในด้านของจอห์นซีน่าครับต้องบอกว่าเราชอบมากในการ promo วันนี้มันเหมือนแบบเขาพูดสิ่งที่เขาเก็บไว้ข้างในมาตลอดอะทั้งการโดนโห่การต้องเป็นพระเอกการโดนคนดูด่าคือแบบถ้าเรามองในแง่ของตัวร้ายอะมันก็น่าหมั่นไส้แหละแต่ถ้าเรามองในแง่ของคนที่ถูกบูลลี่มาโดยตลอดแล้ววันหนึ่งแม่งลุกขึ้นมาสู้อะนึกออกปะเราว่าแม่งแบบ ที่สุดแล้วกูทนไม่ไหวแล้วกูจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วมันเหมือนกับว่ามีคนชอบล้อคนอื่นอะแต่พอโดนเขาด่ากลับโดนเขาต่อยเข้ามาก็จะแบบเอ้ยกูแค่หยอกเล่นเองคิดอะไรมากวะอะไรเงี้ยเราชอบประโยคที่จอห์นซีน่าพูดว่า ฉันไม่ใช่ heel ฉันไม่ใช่ face ฉันเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง อารมณ์มันแบบกูยืนหยัดเพื่อตัวกูเองอะพวกมึงด่ากูมาตลอด ยี่สิบห้า ปี วันนี้กูจะลุกขึ้นสู้แล้ว แต่พอกูลุกขึ้นสู้พวกมึงเสือกไม่พอใจอะไรแบบนั้นนะครับ มันก็เลยแบบพอกันที จากนี้เนี่ยกูจะไม่ทำงานให้พวกมึงด่าแล้วยิ้มรับอีกแล้ว กูจะด่าพวกมึงทุกคน กูจะ fight กับพวกมึง ซึ่งอันเนี้ยนะครับมันมีความเป็นจริงอยู่ด้วยนะทุกคน คือจอห์นซีน่าเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพอใจครับ เวลาที่เขาถูกถ่ายคลิปนอกสถานที่โดยที่เจ้าตัวไม่อนุญาต ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้งมากแล้วนะฮะ จอห์นซีน่าเคยไม่พอใจจนเป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งเลย ต้องบอกว่าด้วยการที่จอห์นซีน่าเนี่ยพยายามรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองอย่างมากมาเสมอ เวลาที่เขาทำหน้าที่นักมวยปล้ำเนี่ยเขาก็จะใส่ชุดนักมวยปล้ำออกมา จะไม่ใส่ชุดอื่นเลย ตอนที่เขาไปออกรายการในฐานะของดาราครับเขาก็จะใส่สูทเสมอ ไม่ว่าจะเป็นรายการแบบไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นรายการทีวี ช่อง stream หรือว่ารายการเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็จะใส่สูทเสมอ แม้กระทั่งแบบการสัมภาษณ์ที่เป็นวิดีโอคอลที่เขาอยู่ที่บ้านอ่ะเขาก็จะใส่สูทออกมาอยู่ดีนะครับ แต่พอในชีวิตจริงเนี่ยที่พี่แกแต่งตัวแบบเสื้อยืดไม่ได้เซ็ตผมไม่ได้เตรียมตัว และอยู่ดีๆเนี่ยก็คนถูกคนมาลุมถ่ายลงโซเชียล เจ้าตัวก็คงไม่โอเคเท่าไหร่กับภาพลักษณ์ที่ออกไปนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็พยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ดีอยู่เสมอ และอยู่ดีๆก็มาถูกถ่ายจังหวะเผลอ จังหวะกินข้าว จังหวะเล่นเวท ซึ่งมันไม่ใช่อะไรที่แบบน่าดูขนาดนั้นนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงแบบทั่วไปเนี่ยนะครับ การถ่ายวิดีโอใครสักคนมันก็ควรขออนุญาตอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าจอห์นซีน่าถูกแอบถ่ายหรือว่าโดนถ่ายโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เจ้าตัวจะโกรธเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่สมควรแล้วนะครับ คือถ้ามันไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินอะยังไงมันก็ต้องขออนุญาตนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Raw ในสัปดาห์นี้ฮะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ